สวัสดีทุกคนนะด้วยวันนี้เราก็กลับมากับช่อง Fireway
Atom เจเจห้าห้าโอ้โหโอ้โหหน้าเหมือนกันเป๊ะเลย
กับ <laughs>
แต่งไปกับพริบตาได้อะ ใช่ไหม้
เย
ใช่ วันนี้เราจะมาเล่น
ติดตาม
map เขาเรียกว่า map อะไรอะ
Space Simulator
เออ Space Simulator แต่เสียงดังมาก
อันนี้ขอขอแก้หน่อยนะที่คุณเรียกว่าคอนเวเต้มันอ่านว่าคอนแวตนะ
อันนี้ไม่เกี่ยวกับคลิป อันนี้ไม่เกี่ยวกับคลิป โอเคเบาเสียง
อยากไปหาอ่านว่าคอนเวเต้
อ๋อเหรอ มันอ่านว่า Convert ใช่ไหม
ใช่
ตอนแรกเขาอ่านว่า Converte นี่ก็ไม่เขียนเห็นปะ Cor V E T เนี่ย Corvette อ๋องั้นโอเค ไม่เป็นไรหรอกไปเราไปเราจะไป คือเกมนี้เนี่ยจะให้เราไปทำการเขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนสำรวจดาวบ้างแล้วก็เก็บหินมา
ใช่
แต่ของผมไปกู้แบงค์มากระเป๋าก็เลยใหญ่กว่า สามารถเก็บได้หกชิ้น
เพื่อนเพื่อนไวๆหน่อยได้ไหม
ขึ้นไปก่อน เพื่อนชื่อเปเปอร์ เพื่อนชื่อกระดาษ เบาจริงเปล่า
กระดาษ
เย่เพื่อนเพื่อนตรงนู้นชื่อเย่ โอเค เดี๋ยวเขาเสกให้ เดี๋ยวเขาขับให้นะ
โอเค
เอ้า เดี๋ยวเขาขับให้
อ้าว เชื่อใจเขาได้เขาขับเป็น
ไม่เป็นไร ความเร็วเขาเยอะกว่า
โอเค
อาจจะถึงเร็วกว่า
อ้าวไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้ว
<laughs> เปลี่ยนยานลงมา
มันจะ
<laughs> เละเละเละ ทิ้งดิ่งลงมาเลยอ่ะ
เอาติดติด
<laughs> อย่าอย่าติดอย่าโดดลงมาแล้ว เอาโดดก็ไม่ได้ ไปทำอะไรลงไปเนี่ยอ๋อ เฮ้ยเดี๋ยวเขาขับให้ โอเค นี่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  ขึ้นที่ถูกลำแล้วกันนะ ซ่อมยานด้วย โอเค ไป เฮ้ย
ไปกัน
เฮ้ย ยานข้างหลังเหมือนมีไฟนิดนึงปะมันลอยขึ้นมาได้ โอเค งั้นเราไปที่ไหนดี
ไป เราไปดาวศุกร์กันแล้วใช่ปะเราลองไปดาวอังคารกันไหม
เราจะ โอเคเพราะบูธเขาเยอะอยู่แล้ว ไป
โอ้ความเร็วคุณเท่าไหร่ตอนนี้
ตอนนี้ความเร็วเขาสามสิบสอง
ว้าวไวจัง ไวกว่าจรวดอีก
ใช่ ใช่ ไวกว่าจรวดอีก
ไปดาวอังคารกัน
คอนแวตไวกว่านะครับ
คอนแวตไวกว่าจรวดถ้าอัปเกรด
แล้วมัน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 แสดงว่ามันใช้พลังจาก เออเขาเรียกว่าอะไรแรงโน้มถ่วงใช่ไหม
A few moments later.
ยานตดไฟยานตด
โอ้โห ยานตูด
โหเหมือนเกมนี่เลย ที่เราต้องคอยแบบหลบอุกกาบาตอะหลบเศษหินอะ
เออ เหมือนเกมนั้นน่ะ
เกมอะไรก็ไม่รู้ไม่บอกไม่บอกเกมอะไรไม่รู้
แต่ว่าเกมมันโดนลบไปแล้ว
เกมอะไรก็ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้เกมอะไรก็ไม่รู้นะ นะนะเกมอะไรไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
แต่มันไม่มีเลย
ไม่ไม่บอกไม่บอก เราเราไม่ได้สปอนเซอร์โอ้ยไฟ ดาวอังคารอีกแค่สามพันเมตรเองแป๊บเดียว
เฮ้ยไวจัง
ใช่ ลดทีเท่าไหร่ ลดทีละห้าสิบ ใช่ ลดทีละห้าสิบ โอ้ย ชนเรียบร้อย ดูบลิตี้ดูบลิตี้เขาก็ห้าสิบห้า
ไม่
ถ้าสมมุติแบ่งครึ่งก็ประมาณเท่าไหร่ ยี่สิบห้าป่ะ ยี่สิบห้าลบเป็นยี่สิบห้าจุดสองห้า เอ้ย ยี่สิบห้าจุดห้า เอ้ย ยี่สิบ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า อ้าวหลุดตูดชนอีกแล้ว ไม่เห็น
เอาอะไรของคุณเนี่ย
อีกสองพันเมตร <laughs> มันซื้อความเร็วได้ไหมอะ แบบนี้ไม่รับความเร็วด้วยเป็นด้วย
เดี๋ยว
Robux เหรอ <laughs>
ประมาณนาทีกว่าๆกี่นาทีแล้วเนี่ย
ตอนนี้ความเร็วเขาระดับเก้าเห็นไหม เก้า
เครื่องยนต์ระดับเก้า
ตอนนี้โหผ่านไปสามนาทีแล้ว ไวมาก สามนาทีถึงแล้วเนี่ย
เพราะว่าห้านาทีถึงมั้งเอ้ยมันมีโฟบอสแบบบีมอสด้วย
ประมาณ เอ้ย โฟบู โฟโมส เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพูดไม่ได้ พูดไม่ได้ ตัดออกตัดออก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตัดออก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเค แล้วก็ดาว เราจะอ่านสลับสลับหลังแล้วกันนะ ซอม ซอมอิท ซอมอิท
โอ้ยอะไรเนี่ย
S S O M I E D ซอมอิท แล้วก็ ซอฟ ซอฟ ฮอฟ เสียงเป็นอะไรเนี่ย ไปถึงแล้ว
ลงจอดยัง
เย้ ไฟเราสิ่งแรกที่ไฟต้องหาคือต้องหา orb ก่อนเลยนะ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งโลภ
โอเคได้
หา orb ก่อนจะได้ทำ quest สำเร็จ จะได้ วี ไอ พี ฟรี เออ เราเราชอบของฟรีมากกว่า อย่างกับกล้วยว้าอุ้ยอ๋อ
เยเจอดาวแล้ว
มีที่เสกด้วยเหรอ
มีคนเสก
อ๋อไม่มีที่เสก แต่ว่ามัน เดี๋ยวนะแสดงว่าเขาตายแล้วใช่ไหมเนี่ย
มีคนลงจอด
โอเค ลง
เพื่อนมาไกลได้ขนาดนี้เลยเหรอ
ด้วย orbiter เนี่ยนะ เอาพังหมด
ไป
มันซ่อมยังไงอะ อยากซ่อมมา มันซ่อมไม่ได้เหรอ
มาล็อก
โอ้ มาอย่าเพิ่งไปหา orb ก่อนดีกว่า เดี๋ยวไม่มีกระเป๋า
ก็ขุดมาขุดมาสองอัน
ของเขาขุดไปเลยห้าอัน
โอ้โหกระเป๋าคุณใหญ่ใหญ่
ใช่ เพราะของเขาเก็บได้หกชิ้น แต่ pickaxe ไม่สามารถขุดได้เร็วขนาดนั้น โอเค แต่ว่า หา orb ก่อน โอ้ กองหลุด กองหลุดออกจากดาว ไฟขุดแค่สองก้อนนะ อย่าลืมนะ
โอเคขุดแค่สองก้อน
ลองหา orb อะ Orb มันจะเป็นเหมือนดวงตาใช่ไหมมันจะเป็นเหมือนไอ้ก้อนเหล็กๆเนาะ หา orb เลยไฟหา orb ไปด้วย
หาออฟ
เขาขุดก่อนเขาขุดแล้วเขาก็จะดูไปด้วยว่า orb เป็นยังไง มันอาจจะซ่อนเนียนกว่าที่คิด
เฮ้ยมีสถานี
ลองเดินวนรอบๆแล้วไฟเข้าไปทำไมเนี่ย
นี่คืออะไร อะไรอ่ะ
เฮ้ยเจอ orb แล้วเจอ orb แล้ว
ว้าว
เอามา
นี่มันอะไรเนี่ย
เออ อ่ะเข้าไปดูดิเข้าไปดูดิ
ระบบสุริยะเหรอ
อุ้ย มีก้อนด้วยคืออะไรใส่หินเหรอ ให้คลิกเหรอโอ้ยให้ดูดวงอาทิตย์ดิ
คืออะไรอ่ะ เอาดาวอังคารเอาหินดาวอังคารไปใส่ดาวอังคารได้ไหม
ข้าคือข้าคือเทพเจ้า
ไอจุดจุดนี่มันคืออะไร
หนึ่งทำปกคลิปทำปกคลิปทำปกคลิป ทำปกคลิปไฟมาถ่ายด้วยกันเร็วมาทำปกคลิป นี่หัน
ไอจุดนี้มันคืออะไร
ไฟหันเป็นแนวเยื้องกับเขาเลยไม่ไปฝั่งซ้ายเขาสิ ไปฝั่งขวาโหลฝั่งซ้ายเขาอะไม่ใช่ฝั่งซ้ายเขา เอาเดินชน
อ๋อ
<laughs> แล้วหันแบบหันคนละทิศเลยโอเค ไฟหันไปทิศนี้หน่อยหันไปทิศดาวพลูโต ฮัลโหล
โอเค
หันไปทิศทิศนู้นสิทิศดาวพลูโตอะ
ฮัลโหล ทิศดาวพลูโต
ให้มันให้มันเฉียงกับเขาให้มันเยื้องอะ
A few moments later.
โอเคถ่ายคลิปไอ้ถ่ายภาพหนึ่งสองสามยิ้มอ่ะยิ้ม ไป
ไป
แล้วเขาก็จะถ่ายภาพของดาวอังคารสู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น
ดี
โอเคไฟมาดู
เจ๋งดี
orb orb อยู่นี่ orb อยู่นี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 ่ข้างหลังนี้ เขามองด้วยตาเปล่านี่ Mars Orb ไหนดูคำอธิบายมันเขียนว่าอะไร
ขอร้องอย่าเขียนว่า Moon Orb เลย
ผมชื่อบิ๊ก ไม่ใช่ ไหนได้ Moon Orb หรือเปล่าเดี๋ยวดูคำอธิบายดิ เออมา orb เออ โอเค
โอเค
ดีนะมา orb ไม่ใช่ Moon Orb โอเคถ้าไม่หินมันเหมือนเกลือสีชมพูเลยเกลือหิมาลายันอะ เกลือหิมาลายัน
เพื่อ จบโ
เกลือหิมาลายัน
กลับกัน อ้าว ยานใครเนี่ย
ไปอย่าเพิ่งขึ้นยานอย่าเพิ่งขึ้นยานเดี๋ยวยานถูกปล่อย
ออร์บิเตอร์ใคร เดี๋ยวเขากดผิดใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวเขาต้องนั่งก่อนเขาต้องนั่งเป็นคนแรก โอเคมันหมดยังอะหินนะอุ้ยหินมีครบอะไรห้าก้อนพอดี แต่มันมีแต่มันก็มีแค่ห้าก้อนอะนะ
อันนี้คือเสาสัญญาณ
เออลงถ้าที่จริงอะเราเก็บพื้นที่ไปดาวศุกร์หน่อยก็ได้นะดาวเอ้ยดาวเสาร์ข้างๆเราเนี่ย
เออจริงด้วยนะ
แต่ว่าเขาจะเอาเงินนี้ไปอัปเกรดความเร็วก่อน อ้าอ้อโดนยิงไป เดี๋ยวเขาขึ้นก่อน
มามามา
อ้าวอีกแล้วเหรอ เดี๋ยวเขาขึ้นขึ้นโอเคขึ้นนั่ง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 โอเค ซ่อมยังไงอะซ่อมไม่ได้เหรอ โอ้เสียตังค์พอเลย พอพอ อ่ากลับโลกกันดีกว่า โอเค
ไปกัน
โอ้โห สู่ความโอ้โหยังไกล เราไปดาวหางไหมอะมันจะชนเราพังไหม อย่าเลย อย่าเพิ่งเสี่ยง อย่าเพิ่งเสี่ยงไปโลกก่อน โอเค โอเคบูทบูทบูท
ถ้าเราจะไปดาวหางกระเป๋าเราเต็มแล้วนะ
ใช่ไม่แต่แต่ดาวหางมันจอดไม่ได้ไง
จะไปเพื่ออะไร จริง
เฮ้ยไฟเขาเห็นที่ดาวโฟบอสเอ้ยโฟโมสเดี๋ยวไม่บอกไม่บอกไม่พูดไม่พูดไม่พูด ดาวโฟบอสโฟบอสมันก็มีหินเหมือนกันนะ ต้องลองไปเก็บหินของโฟบอสดู เขาไม่
คุณเห็นเหรอ
เห็นมันเป็นเหมือนก้อนเล็กๆๆๆอะเต็มไปหมดเลย ไฟไม่เห็นอ่ะ
โอเคลองดูกัน
โอเค งั้นเดี๋ยวขอเร่งความเร็วไปโลกเลย หนึ่ง สอง สาม ติ้ง ติ้ง เย้ ถึงโลกแล
ตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงแล้ว
้ว อ้าว อีกแล้วเหรอ
โอ้
<laughs> ปล่อยไว้งั้นแหละ เดี๋ยวลากเข้าเดี๋ยวลากเข้าโลกเอง
ไม่
<laughs> ไป
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย ยานชนอีกแล้ว โอเค เอ้ย เอ้ย ยายา โอ้โห
โอ้ยโดนลากเข้าโลก โดนลากเข้าโลก
ยา โอ้ มาแล้ว อ้าว
อ้าวหลุด
โดนตัดเชือกเลย
โอเคเอาได้ด้วย
ลักพาตัวเข้ามา เย่ ยานสีดำ โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวยานขัดข้อง เอ็ดเอ็ดนะ เออ ยานเสียอีกแล้วเหรอ เสียบ่อยจัง เดี๋ยวเราจะไปขายกันดีกว่าว่าเราจะได้ราคาทั้งหมดเท่าไหร่ลุง ไม่ใช่ลุง
เอ๊ะเขาจำได้หินดาวอังคารราคาสามบาทป่ะ
นี่ นี่ หินดาวคานโอ้ขายได้สามบาทเองเหรอ ไม่ไม่น่าไปเลย
บาท
แล้วจะไปดาวศุกร์โอ้ได้สิบห้าเหรียญ
โอเค
แล้วก็เอามาออฟมาใส่ตัวนี้
เดี๋ยวเขาดูให้
ชึบ นี่มาออฟ ได้เป็นดาวอังคาร โอ้โห <laughs> ตันใหญ่เท่าหน้าเลยไฟ ใหญ่ก็ใหญ่เท่าหัวเลย
ใจ อุ้ยอันนี้มันหายไปอ่ะไอ้ตรงเนี้ย
ไฟใหญ่เท่าไฟดูดิใหญ่เท่าหัวเลย
ตรงนี้ ไป
<laughs> ตรงบริวารดาวดาวศุกร์อีก โอเค แค่นี้แหละ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันให้ด้วย และอะไรอะ แค่นี้แหละ บ๊ายบาย เจอกัน เดี๋ยวดาว เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะไปดาวอะไรดีไฟ
โอเคเขาอัดต่อเลยอันนี้เป็นคลิปเดียวกัน
ไม่ครั้งครั้ง ครั้งหน้าเราจะไปดาวอะไรดี ดาวดาวอาทิตย์เลยไหม
เพราะ
ไม่ใช่
เพราะสำเพราะสำหรับ
แค่นี้แหละ บ๊ายบาย